My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว เผย ภาพราง กล้องหลัง iPhone 13 มี 4 ตัวพร้อม LiDAR ก่อนอื่น ขอคนละหนึ่งไลค์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ กดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิวเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เผย ภาพราง กล้องหลัง iPhone 13 มี 4 ตัวพร้อม LiDAR iPhone 12 ยังไม่เปิดตัว แต่นักปล่อยข่าวลือ ได้เผยภาพรางกล้องหลัง iPhone 13 แล้ว เผยได้เห็นกล้องหลัง 4 ตัว ความละเอียดสูงสุด 64 MP พร้อม LiDAR ภาพรางกล้องหลัง iPhone 13 จากผู้ใช้ทวิตเตอร์ได้โพสต์ภาพผ่านทวิตเตอร์และได้เผยข้อมูลเกี่ยวกับกล้องหลัง iPhone 13 ไว้ดังนี้ เลนส์วายความละเอียด 64 MP Optical Zoom 1 คูณ Digital Zoom 6 คูณ เลนส์ telephoto ความละเอียด 40 MP Optical Zoom 3 คูณ 5 คูณ Digital Zoom 15 คูณ 20 คูณ เลนส์ Anamorphic ความละเอียด 64 MP สำหรับถ่ายวิดีโอ 2.1 ต่อ 1 เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 40 MP จุด25 คูณมิล พร้อม Optical Reverse Zoom LiDAR 4.0 รายงานเผยว่าข้อมูลที่หลุดมานี้ เผยให้เราเห็นว่าเร็วเกินไป ซึ่งแน่นอนว่ารูปแบบกล้องของ iPhone รุ่นใหม่จะยังเปลี่ยนแปลงได้เสมอ iPhone 13 มีข่าวลือว่าจะเปลี่ยนรูปแบบไปจาก iPhone 11 และที่เห็นกันผ่านๆมาก็คือ Apple จะเพิ่มคุณสมบัติกล้องให้กับ iPhone รุ่นใหม่ทุกปี และเชื่อว่า iPhone 13 จะเปลี่ยนแปลงเรื่องกล้องครั้งใหญ่อีกครั้ง มากกว่าการเพิ่มจำนวน MP เพียงอย่างเดียว สำหรับ iPhone 12 Pro รุ่นใหม่ปีนี้คาดว่าจะมาพร้อมกับกล้อง 3 ตัวเหมือนเดิม แต่มี LiDAR เพิ่มเข้ามาด้วย แต่ก็มีบางรายงานเผยว่า iPhone 12 อาจมีรุ่นกล้องหลังความละเอียดสูงถึง 64 MP จุดที่เป็นไปได้ที่สุดก็คือการนำ LiDAR เข้ามา iPad Pro มาใส่ใน iPhone เพื่อเพิ่มคุณสมบัติการใช้งานด้าน AR และ 3 มิติมากขึ้น ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อไป ทางทีมงาน เอ็มซ่า Channel จะจัดรีวิวให้อีกครั้ง หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบ อย่าลืมกดถูกใจ หรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิวเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ